สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญเจริญพรนะครับ แต่ว่าก็จะเป็น อ่าเหรียญของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะพี่นะ ในคลิปนี้นะครับก็จะมีมาทั้งหมด สาม กล่องนะพี่ จะเป็นกล่องสีเขียวนะครับ ในกล่องสีเขียวนี้จะเป็น อ่าเหรียญอยู่ในชุดนำฤกษ์นะครับ แล้วก็จะมี สอง กล่องนี้ อันนี้จะเป็นกล่องสีออกครีมครีมเนาะ เขาก็จะอยู่ในลังลุ้นธรรมดานะครับ นี่มา เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ารุ่นนี้จะมีความสวยงามขนาดไหน อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับของทีมงาน พี เอส จี เอ นะพี่นะ มา เดี๋ยวเรามาดูกล่องสีเขียวกันก่อนนะครับ ในชุดนำฤกษ์นะพี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ในเหรียญนี้จะได้เป็น อ่า รายการที่เป็นแบ็คโรเดียมฝังเพชรนะครับ ไม่ใช่สิ ฝังพลอยแดงนะพี่นะ นี่เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นรายการในชุดนำฤกษ์เนาะ เขาก็จะบอกเป็นรายการที่ ยี่สิบ นะพี่ เนื้อแบ็คโรเดียมฝังพลอยแดง พิมพ์ครึ่งองค์ นี่นะ เออ เดี๋ยวเราเอาออกมาจากซองนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับ ในกล่องสีนี้จะได้เป็นรายการอะไรมา หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ จะได้เป็นงานลงยาแดงนะพี่นะ แบบนี้นะครับ นี่ อืม เขาก็จะเป็นรายการที่ เอ่อ เป็นรายการ อ่า สมทบสมนาคุณยกลังนะครับ นี่นะ เนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาพื้นแดงนะพี่ นี่นะ พิมพ์เต็มองค์นะครับ อือหือ ต่อไปนะครับ ในกล่องสุดท้ายจะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับพี่ ในรายการนี้จะได้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะเป็นรายการเจาะห่วงด้วยนะพี่นะ เขาก็ เอ่อ คือ อ่า เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะครับ เนื้อทองแดงรมดำเจาะห่วงโค้ดพิเศษพิมพ์ครึ่งองค์ เออ นี่ สามเหรียญที่ปริศได้มานะครับ มา เดี๋ยวมาดูความสวยงามไปพร้อมๆกันนะพี่ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้กันก่อนนะครับ อือหือ นี่นะพี่นะ บล็อกของหลวงพ่อคูณนะครับ อ่า แววตาชัดเจนนะพี่ สวยนะครับ แล้วก็รายละเอียดคมชัดมากนะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นเนื้อแบ็คโรเดียมนะพี่นะ ฝังพลอยแดง ซึ่งก็จะเป็นรายการที่ อ่า นิยมนะ งานฝังพลอยนะครับ อ่า ด้านบนจะเป็นคำว่าเจริญพรนะพี่ ก็จะเป็นพิมพ์นิยมเนาะ เจริญพรบน หลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับ นี่นะ จะเป็นพื้นดำแล้วก็องค์ทองเนาะ เป็นห่วงตันนะพี่ มาเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่นะครับ ด้านหลัง ตรงด้านบนก็จะเป็นคำว่าเมตตามหานิยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมเหมือนกันนะพี่นะ เออ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะพี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ ต่อคำว่านำเลิกชัดเจนนะพี่ แล้วก็รายการนี้ของปริศจะได้หมายเลขเจ็ด เห็นไหมครับ ได้หมายเลขเจ็ดนะพี่นะ ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าวัดบัลลังก์ อำเภอ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะพี่นะ อ่า นี่ หลวงพ่อคูณนะครับ มา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานนี้กันก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาพื้นแดง แล้วก็เป็นงานคุ้ยพื้นนะครับ เป็นพิมพ์เต็มองค์นะพี่นะ ในรุ่นนี้เขาก็จะมีสองพิมพ์นะพี่เนาะ ก็จะมีครึ่งองค์แล้วก็เต็มองค์นะครับ ด้านบนก็คือคำว่าเจริญพรเช่นกันนะพี่ เห็นไหมครับ นี่พิมพ์เต็มองค์นะพี่นะ สวยงามมากๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาส่องดูความสวยงามของใบหน้าดีกว่า นี่ เออ สวยๆ จมูกจะมีโดนซีนนิดนึงนะพี่นะ เหรียญนี้นะครับ อืม แต่ว่าโครงหน้าอะไรต่างๆสวยงามนะ เออ พิมพ์เต็มองค์นั่งตั่งนะพี่นะ นี่ แล้วก็จะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ อืม ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าหลวงพ่อคูณวรปัญโยเนาะ มาเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ในรายการนี้เขาจะลงยาแดงทั้งหน้าเหรียญแล้วก็หลังเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นรายการพิเศษเนาะ เพราะว่าเป็นงาน อ่า สมณคุณยกลังนะพี่ นี่ ด้านบนเขาจะตอกอะไรเอ่ย ออ่างนะครับ ตอกเนื้ออัลปาก้าชัดเจนนะครับ แล้วก็งานลงยาสวยมากนะพี่ดูนะ โอ้โห ลงยาแบบเว้นอักขระยัน เว้นเส้นยันได้คมชัดมากนะพี่ นี่นะ สวยๆนะครับ เออ แล้วก็จะมีต่อคำว่าพิเศษด้วยนะครับ หมายเลขหนึ่งเจ็ดห้านะครับ คำว่าพิเศษในที่นี้น่าจะหมายถึงว่าเป็น อ่า เหรียญพิเศษสำหรับเป็นสัมมนาคุณนะครับ แถมยกลังเท่านั้นนะ ถึงจะได้เหรียญนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกเหรียญที่เป็นคู่กันก็คือมีเต็มองค์ก็ต้องมีครึ่งองค์นะพี่ เออ ถ้าเกิดใครนะครับที่เก็บงาน อ่า พิเศษแบบนี้นะครับ ก็ต้องเก็บเป็นคู่นะ นี่ มา ต่อมานะครับ เหรียญสุดท้ายงานนี้คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เป็นอีกหนึ่งรายการที่ปริศชอบมากๆเลยนะพี่นะ งานรมดำนะครับ นี่ เห็นว่าสวยมากนะครับ ผิวรมดำนะ เรามาดูความคมชัดของใบหน้านะครับ เออ นี่ ใบหน้าสวยคมชัดชัดเจน รอยย่นรอยประสบการณ์ต่างๆ ริ้วรอยต่างๆนะครับ คมชัดมากนะพี่ แล้วก็จะมีต่อเป็นโค้ดวัดเนาะ นี่นะ อืม สองที่นะครับ อืม ตรงสังกติจะมีคำว่าคูณด้วยนะพี่ ในพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ หลวงพ่อคูณวรปัญโย นี่นะ เออ นี่เขาจะต่อพิเศษด้วยนะพี่ ในเหรียญนี้นะ จะต่อพิเศษหนึ่งที่ แล้วก็สองที่ซ้ายขวา ไปดูด้านหลังกันนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สวยมากนะครับ คมเข้มมากนะครับ นี่ แล้วก็จะมีต่อพิเศษในจุดที่สามนะครับ ตอกสามที่นะพี่ และที่เหลือจะเป็นโค้ดอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเป็นโค้ดหมายเลขนะ ห้าเจ็ดหก เลขเรียงสลับนะพี่นะ นี่นะ อันนี้คือเนื้อทองแดงรมดำ ส่วนความพิเศษที่เขาต่อมาสามที่สามจุด อันนี้ปริศยังไม่รู้เลยนะพี่นะ ว่ามีนัยยะอะไรนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพิเศษเนื่องจาก อ่า เป็นเจาะห่วงหรือเปล่านะ แต่เจาะห่วงทำไมจะต้องตอกสามรอบเนาะ เออ อันนี้ก็ไม่รู้นะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในอนาคตนะพี่ เดี๋ยวค่อยมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะพี่นะ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับ แห่งวัดบัลลังก์นะพี่นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญนะพี่ที่ได้รับความนิยมณตอนนี้นะ เพราะว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่เป็นสายของหลวงพ่อคูณนะครับ ก็สามารถที่จะเช่าหาบูชากันได้แล้วนะครับ ตอนนี้คือกระแสดีมากๆนะครับ นี่ หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีเก็บไว้กี่เหรียญแล้วก็สามารถคอมเมนต์ อ่า ใต้ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ พูดคุยกันนะพี่นะ แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน สุดท้ายนี้ปริศก็ฝากพี่ๆ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับ ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้ สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่สวยๆ